เที่ยวนะครับถ้าวิ่งไวก็รุ่นต่อไปก็ได้วิ่งนะครับ อยากให้เพื่อนได้วิ่งก็ต้องวิ่งให้ไวนะครับ ผมจะพยายามให้จบทุกรุ่นนะครับ
นี่ช่างโน้ตระนองครับ รถคอกเพลาลอยครับคอกสูง
เลื่อนรถหน่อยนะครับ4657นะครับ จังหวัดอะไรเอ่ยกาญจนบุรีนะครับให้ไปเลื่อนรถหน่อยนะครับรถท่านขวางทางอยู่นะครับ
เบิร์นทะลุไฟแล้วกลับมาเช็คหน้ายางไม่เกินไฟพีเตนะครับ
2301 15011
657นะครับกาญจนบุรีนะครับให้ไปเลื่อนรถของท่านให้หน่อยนะครับรถท่านขวางทางรถคนอื่นอยู่นะครับขอบคุณครับ
2289
เอาครับว่าวไปครับ มาเลยครับต่อเนื่องเข้ามาเลยครับต่อเนื่องเข้ามาเลยครับ
14661
เอเชิญเลยครับ
มาเลยครับตันหกครับเข้ามาเลยครับไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับ
ขยับมาเลยครับตัน6 Special นะครับทางด้าน track A
ขอบคุณจริงๆครับ เอาวิ่งแบบนี้จบทุกรุ่นครับ มาครับ
เหลือคันสุดท้ายใช่ไหมบอย รถคอกเหลือคันสุดท้ายใช่ไหม9 All New Vigo Triton นำรถมาได้เลยนะครับ 1.9 All New
2011
Triton Revo ครับนำรถได้เลยครับ
เอาครับเข้าไฟครับในด้านแผงเอครับ
รหัส 14 นะครับรหัส 14นำรถมาได้เลยครับ
13543
ครับ top up เขามาเลยครับ PHC ครับ วัยรุ่นนคร